ดีค่ะ ตรีฮักเกษตรค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปในการขั้นตอนในการปลูกบักทุเรียนนะคะ อ่า โครงการปลูกทุเรียนมือใหม่นะคะ เบิ่งหน้าตาคนปลูกไว้เด้อพี่น้องเด้อ บักทุเรียนสิออกมาเป็นบักล่องกองบ่ ถ้ามันบ่งามก็โทษไม่มี ไอฟิวนี่มากิน ขั้นตอนในการปลูกของเฮา ก็คือเฮาจะ เฮาจะบ่ได้ขุดหลุมนะคะ โดยหลุมที่เฮาขุดก็คือเป็นหลุมที่ตื้นที่เฮาใส่โดโลไมต์กับอ่าโพลีดานนะคะ ซึ่ง คลิปที่แล้วเฮามีการนำเสนอให้เบิ่งแล้วนะคะ หลังจากที่เฮาเอาต้นมาก็คือเฮาก็จะตั้งเลย ตั้งตั้งบนดินเลยแล้วก็เฮาก็จะ เอาดินกบ
ใส่ละคือบ่มาเบิ่งล่ะน้ำมันย่อยตรงฝานี่แหม
นะคะ เอาดินกบเป็นเป็นหลังเตานะคะ พี่น้องคูนขึ้น เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะให้เบิ่งตอนที่
เขียวนี่มัน
เฮาเอาอ่าเอาดินกบนะคะ พี่น้องก็คือจะว่างตั้งแบบนี้ เดี๋ยวพาไปเบิ่งจะชัดนะคะ นี่นะคะพี่น้อง หลังที่เฮาแกะก้นถุงแล้วก็คือเฮาก็เบิ่งว่าต้นใดที่รากมันโคดเฮาก็ตัดรากมันนะคะ ส่วนต้นใดที่รากมันบ่โคดเฮาก็บ่ต้องตัด แล้วเฮาก็วางตั้งไว้แบบนี้นะคะ ตัดถุง ก้นถุงแบบนี้เนาะ แล้วเฮาก็เอาไว้แบบนี้ก่อน แล้วเฮาก็จะพูนดินขึ้นมารอบๆก่อนเฮาจึงจะดึงถุงนี้ขึ้นนะคะ พี่น้อง เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเฮาจะพูนดินขึ้นเนาะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งอีกที่หนึ่งนะคะ ตอนที่เฮาพูนแล้วนะคะ เนี่ยค่ะพี่น้อง หลังจากที่เฮา พูนดินขึ้นละเป็นหลังเตาคือตอนนี้มันค่ำแล้วเนาะ มันอาจจะเห็นบ่ชัดก็คือพื้นดินนะคะ จากพื้นดินปกตินี่เฮาพูนขึ้น พอดีกับอ่าเบ้าของ ของทุเรียนนะคะเฮาจะบ่ให้เลยเบ้าจะบ่ให้กบเบ้ามันนะคะ เนี่ยเฮามาเบิ่ง เนี่ยระดับดินข้างในนะคะ โดยถุงตอนที่เฮากบดินขึ้นมาก็คือเฮาจะยังบ่แกะออกนะคะ หลังจากที่เฮากบดินขึ้นมาเรียบร้อยแล้วเฮาจึงจะดึงถุงขึ้นด้านบนเนี่ยค่ะพี่น้อง อาจจะใส่มือเดียวแน่เนาะ ปกติเฮาก็จะใส่ <coughs> ใส่สองมือ แต่ว่าบ่ได้เอาขากล่องมานะคะ ก็ค่อยๆขยับ คือถ้าบ่เฮ็ดแบบนี้ ถ้าบางคนเพิ่นเอาตั้งแล้วก็เพิ่นแกะถุงออกเลย คือเปอร์เซ็นต์ที่ เบ้าของต้นทุเรียนเนี่ยมันจะแตกนี่เขาเอิ้นว่าเบ้าเนาะ เบ้าดินที่อยู่ในถุงปลูกนะคะ ถุงเพาะ เขาก็จะค่อยๆขยับ อ่า ขยับถุงออก ด้านบน เนี่ยค่ะ ใบนี้มันหล่นเนาะ เนี่ยค่ะ เราจะบ่ให้เลยอ่าปากเบ้าของทุเรียนเนาะ ตรงบริเวณนี้เราก็ สิกดๆเนี่ยก็ได้เพื่อบ่ให้อ่า โตเบ้าเพิ่นขยับนะคะ เนี่ยค่ะพี่น้องก็เป็นอัน เสร็จแล้วหนึ่งต้นนะคะ มื้อนี้เขาปลูกมันค่อนข้างที่จะค่ำแน่เนื่องจากว่าเราไปเสียเวลาตรงต่อระบบน้ำนะคะ นะคะ เดี๋ยว อ่า อาจจะบ่ชัดเนาะ เดี๋ยวเราจะพาชมต้นที่เราปลูกแล้วนะคะ ส่วนที่เราเฮ็ดหลังเตาก็คือ มันก็อาจจะบ่ชัดเจนเนาะเนื่องจากว่ามันก็ ค่ำแล้ว เนี่ยจะจะสังเกตเบิ่ง นี่ค่ะพี่น้องลักษณะ ก็คือร่องนี้เรายกขึ้นมาแล้วยกขึ้นมาสูงแล้วนะคะเราก็บ่จำเป็นต้อง อ่า ต้องเฮ็ดเอ่อหลังเตาขึ้นสูงแห้งนะคะเราก็ปลูกคือ เอาถุงของทุเรียนตั้งเลยแล้วก็ โกยดินรอบๆนะคะพูนขึ้นเป็นหลังเตานะคะก็นิดหน่อยเนาะ ส่วนคู่มันก็เราก็ยกขึ้นมาสูงแล้วเพราะว่าเราใส่รถไถผานสามนะคะในการยกล่องแล้วก็กลับเนาะ นี่นะคะ กะเราก็จะเฮ็ดประมาณนี้ทุกต้นนะคะ อ้ายได้ปล่อยน้ำออกอยู่บ่นั่น
นี่กลับบ้าน
อืม
กลับบ้าน
เออกลับเลยลูก
ถือไว้ไหน
ถามแม่วัน
เก็บใส่กระเป๋า
เนี่ยค่ะ อีกต้นเนาะ กะสำหรับการปลูกทุเรียนของเฮาก็ยังมือใหม่อยู่นะคะพี่น้องก็ต้องลองผิดลองถูกเนาะแต่ว่าก็ตามตำราที่เพิ่นได้ ถ่ายทอด เป็นรุ่นต่อรุ่นมานะคะ พื้นที่ของเฮาเนี่ยก็เพิ่งได้ปลูกนะคะเป็นพื้นที่สามไร่ของพี่สาวนะคะ เฮาก็ได้มาปลูกมื้อนี้เนาะ จอยกันปลูกค่ะพี่น้องตอนนี้ได้ อ่าสามแถวสั้น ยังเหลืออีกอยู่หนึ่งสองสาม สี่แถว สี่แถวยาวนะคะ มืออื่นก็คงปลูกแล้วเนาะ ถ้าแม่นบ่เสียเวลาในการ ต่อท่อต่อระบบน้ำใหม่นี่ก็ คิดว่า อ่า ก็ใกล้สิแล้วนะคะมื้อนี้ในการปลูก นี่นะคะ นู่นนะคะยาวเลย คือจังที่บอก การที่เร่งต้นต่อต้นในในคู่นี้คือเราบ่ได้ใส่เชือกขึง เราใส่ว่าเราการระยะ ฝั่งทางนี้มาหาฝั่งทางนี้ก็คือให้ มันตรงกลางระหว่างร่องนะคะ นะคะ นี่ เราก็จะปลูกแบบนี้ไป จนแล้วนะคะ สังเกตเบื้องนี้เรายกขึ้นมาแค่ บ่ถึงฝ่ามือนะคะ หลังเตานะคะ ก็คือกบในส่วนของ พอดีกับเบาของทุเรียนแค่นั้นนะคะ นู่นนะไปไว้นู่นนะ นี่กำลังต่อระบบน้ำค่ะพี่น้องเราจะใส่เป็นน้ำหยดเนาะ นี่ ก็มีต้นน้อยต้นใหญ่นะคะค้าข่าวกันไปเนาะ เป็นทุเรียนพันธุ์หยังแน่ก็อ้าย
นี่กระดุม แล้วนี่ไอ้กระเจี๊ยบแล้วก็หมอนทองแล้วก็แค่นั้นล่ะ
กระดุมกระจิบหมอนทองแต่ว่าบ่บ่หูแม่นบ่ว่ามันอยู่ต้นใดคือกระดุมคือกระจิบคือหมอนทอง
ไอ้ยูพุ่นไอ้ซุ้มต้นใหญ่อันนี้ซุ้มมีแต่หมอนทองเหมือน
อ๋อ
มีแต่หมอนทองหมดเลย
หมอนทองหมดเหลือแต่กระจิบบ่ <laughs>
เหลือแต่กระจิบกับกระดุม
กระจิบกระดุม
แม่ ไอ้คัตเตอร์อยู่น้ำแม่บ่
น้องฟิวมาห้าใครเห็นอยู่บ่ ในกระเป๋าเสืออยู่บ่
ทางวันเอาไป เอาไปแล้วก็บอกขึ้นให้เนาะ
นี่ค่ะ เดี๋ยวหลังจากที่เขาปลูกแล้วเขาก็จะมาเฮ็ดระบบน้ำต่อเนี่ยค่ะสาย พี อี เขาจะต่อเป็นสายน้ำหยดนะคะ ก็จังค่อยติดตาม เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะเบิ่ง อ่าว่ามันจะรอดหรือบ่รอด ถ้าสองสามเดือนแรกนี่ถ้า ถ้าเพิ่นรอด เพิ่นมีการแตกยอดก็ถือว่าโอเคเฮาก็ มีกำลังใจขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนตัวเฮาก็คือบ่ บ่กินเป็นคนบ่กินบักทุเรียน แต่ลูกแต่หลานนี่เอื้อยน้องนี่กินหมดค่ะ เบิ่งใบเพิ่นก็เขียวงามอยู่เด้อค่ะพี่น้องคือเพิ่นเลี้ยงมาเลี้ยงแดดมาแล้วนะคะพี่น้อง แปลงนี้ได้ยินเพิ่นว่าเพิ่นจะบ่มุงสแลนนะคะพี่น้องเดี๋ยว เบิ่งต่อไปเนาะว่าเพิ่นจะมีวิธีการ จัดการแนวใดเพราะว่าคนที่แนะนำมาก็คือเพิ่นบอกว่า อ่าเพิ่นเพาะชำในถุงเสียบยอดแล้วนี่คือเพิ่นเลี้ยงแดดมาแล้วนะคะ บ่อยากให้มันอ่อนแอนะคะพี่น้อง ก็จังค่อยติดตามเบิ่งเนาะว่า อ่าหลังจากปลูกไปแล้ว มันจะเปลี่ยนแปลงแนวใดแน่เราต้องหาสแลนมามุงให้มันบ่นะคะพี่น้องแต่ว่าณตอนนี้คือปลูกลงไปก่อนนะคะ นี่นะคะ ก็เป็นคลิปตอนแลงๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เนี่ยเริ่มค่ำเริ่มมืดแล้วค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นเราจังมาถ่ายต่อให้เบิ่งจะให้เบิ่งเรื่องระบบน้ำนะคะพี่น้อง คลิปนี้ก็เป็นเป็นในเรื่องของอ่าการปลูกของเฮาให้เบิ่งก่อนนะคะ อย่าลืมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะการอ่าเฮ็ดโครงการในการ ปลูกทุเรียนมือใหม่นะคะหัดปลูกเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องตรีฮักเกษตรในเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ